อุปกรณ์เสริมหม้อทอดน้ำร้อนต้องซื้อขนาดเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel นะครับ Moo_PaFit นะครับวันนี้เราจะมาเลือกซื้อในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมหม้อทอดน้ำร้อนแบบหมูๆนะครับ เห็นได้ว่านะครับตอนนี้นะครับกระแสในส่วนของตัวหม้อทอดน้ำร้อนนั้นนะก็ได้รับความนิยมมากในประเทศไทยนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมีในส่วนของ เทคนิคมาแชร์กันนะครับในการเลือกซื้อนะครับนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากพี่ในกลุ่มนะครับวันนี้เลยทำคลิปมาเป็นเวอร์ชันนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนตัวนะครับนี่ครับ ตัวอุปกรณ์เสริมในส่วนของตัวหม้อทอดน้ำร้อนนะครับที่ผมซื้อมานะครับอันนี้ผมก็ สั่งหลักจาก Lazada นะครับ แต่เพื่อนๆก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามันจะซื้อขนาดเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกครับผมซื้อเซตในส่วนของเซตนี้นะครับ เซตเบื้องต้นนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับแต่ว่าแต่ละเซตก็จะมีอุปกรณ์ต่างกันไปนะครับเรามาดูรีวิวของอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับ นี่ครับ เนื่องจากสินค้านะครับมันสั่งมาจากจีนนะครับดังนั้นมันจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ในการขนส่งนะครับ ถ้าใครใจร้อนก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับ และก็การขนส่งมาจากประเทศจีนเห็นไหมครับเนี่ยกล่อง มันบุกมากเลยนะครับดังนั้นก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เนี่ยครับมาดูเซตเนี่ยครับเซตอุปกรณ์เนี้ย ผมซื้อประมาณ300กว่าบาทนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มากมายเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูทีละอันนะครับ ในส่วนของเซตที่ผมซื้อนะครับก็จะมีอุปกรณ์อยู่5ชิ้นนะครับ ในส่วนแรกก็เป็นส่วนนี้ครับ นี่ครับ เป็นในส่วนของ ตัวถาดทำพิซซ่านะครับ ก็จะสามารถนะครับ ทำให้เรานะครับสามารถทำพิซซ่าได้ง่ายขึ้นนะครับหรือว่าใครทำเมนูอื่นนะครับที่สามารถเป็นทรงคล้ายๆพิซซ่าก็สามารถทำได้นะครับนี่ครับ ต่อมาครับนี่ครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะเป็นถ้วยๆนะครับแล้วก็มี หูหิ้วนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถทำในส่วนของตัวพวกขนมหรือว่าเป็นไข่เจียวได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ ต่อมาครับก็เป็นในส่วนของตัวนี้ครับ เป็นแผ่นยางนะครับ ไว้สำหรับรองนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวไว้ในหม้อทอดลมร้อนนะครับ เป็นแผ่นยางไว้รองอุปกรณ์เราที่เอาออกมาจากเตานะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มันร้อนนะครับ เขามีในส่วนของแผ่นไว้รองวางนะครับ มาด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมีส่วนอุปกรณ์ในส่วนของปิ้งนะครับ ก็จะมีมาอยู่2ตัว ตัวแรกก็จะเป็นฐานแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวที่2ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วตัวที่2จะมีไฮไลท์นะครับ จะมีในส่วนของเข็มนี้ด้วยครับ ไว้สำหรับเสียบเนื้อนะครับ พวกสเต็กพวกอะไรนะครับ เราสามารถเสียบได้เลยครับ นี่ ผมวางให้ดูเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เราก็สามารถ วาง ในส่วนของเนื้อนะครับ แล้วก็สามารถปิ้งได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยครับ ทีนี้นะครับเรามาดูวิธีเลือกซื้อนะครับ ว่าจะเลือกซื้อเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆต้องมีในส่วนของ หม้อทอดลมร้อนก่อนนะครับ ไม่งั้นซื้ออุปกรณ์เสริมมาไม่มีหม้อทอดมันก็จะดูแปลกๆนะครับ ต่อมาครับ เมื่อเราได้อุปกรณ์ หม้อมาแล้วครับ เห็นได้ว่าแต่ละรุ่นก็จะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องสังเกตดีเลยครับว่าของรุ่นเรามันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะเบื่อนะครับในการทำในส่วนของเมนูเดิมๆนะครับ ดังนั้นเรามาถ้าใครซื้อในส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถรังสรรค์เมนูได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการ เลือกซื้อนะว่าจะซื้อยังไงนะครับ เนื่องจากในส่วนของในเน็ตนะครับ มันก็จะมีหลายขนาดนะครับ ก็คือในส่วนของเป็นหน่วยนิ้วเนาะ ก็คือ 6 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้วนะครับ ดังนั้นเราต้องมาวัดในส่วนของตัว นี่ครับ ขนาดของหม้อเรานะครับ ว่ามันกว้างเท่าไหร่นะครับ โดยอุปกรณ์นะครับที่ควรใช้ก็คือในส่วนของเช่นไม้บรรทัดนี่ครับ หรือถ้าใครมีอุปกรณ์ advance ก็จะใช้ในส่วนของตัวนี้ครับ ตลับเมตรนะครับ นี่ครับ ในส่วนของตลับเมตรแล้วก็วัดนะครับว่าหม้อเรากว้างเท่าไหร่นะครับ เช่นในส่วนของตัวของผมนะครับ หม้อนี้ผมกว้างประมาณ 7 นิ้วนะครับ เพื่อนๆก็จะคิดใช่ไหมครับว่าเราต้องซื้อ 7 นิ้วใช่ไหมครับ ถ้าใครคิดอย่างนั้นนะครับ รับรองว่าเสียตังค์ฟรีครับเรามาดูเหตุผลเพราะอะไรนะครับ ถ้าใครวัดได้7นิ้ว หรือมากกว่านั้นนะครับหรือเล็กกว่านั้นนะครับ ให้เราลบหน่วยนะครับนิ้วนะครับเช่นเราวัดได้7ให้เราซื้อขนาดที่6นะครับเรามาดูกันนะครับเหตุผลเพราะอะไรนะ นี่ครับนี่ผมเป็นตัวหม้อทอด อุปกรณ์เสริมหม้อทอดลมร้อนนะครับที่ผมซื้อมานะครับอันนี้เป็นตัว6นิ้วนะ นี่ครับ6 7ครับดูนี้ครับใส่ปุ๊บครับ ใส่ได้พอดีเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี้ครับ ถ้าเราซื้อมา7นิ้วเป๊ะๆเลยนะครับมันจะใส่ไม่เข้านะครับ อันนั้นเพื่อนๆต้องระวังให้ดีนะครับนี่ครับ ต่อมาครับ ในส่วนหม้อทอดลมร้อนนะครับ ผมก็จะเลือกแชร์เทคนิคนะครับสำหรับทุกคนนะครับ เช่นในส่วนของ ถ้าใครนะครับใช้หม้อทอดแบบมันจะมีแบบอนาล็อกที่เป็นแบบนี้นะครับ ที่ไม่มีปุ่มกดดิจิตอลนะครับ หรือถ้าเป็นดิจิตอลอย่างเงี้ยก็จะควบคุมอุณหภูมิไม่ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นอนาล็อกก็จะ ดีในแบบนึงนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับจะมีอยู่2ส่วนนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับหม้อทอดร้อนนะครับมันจะเหมือนเตาอบไฟฟ้ามากเลยครับแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือในส่วนของตัวหนึ่งก็คือระบบเทคโนโลยีในการ สะท้อนลมนะครับที่อยู่ด้านใต้นะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อในส่วนของยี่ห้อที่มันดีๆหน่อยเช่นในส่วนของฟิลิปนะครับ ตัวข้างล่างนะครับจะมีในส่วนของตัว ร่องนะครับที่สะท้อนลมจากด้านล่างขึ้นนะครับทำให้อาหารมันสุกทั่วกันนะครับ ดังนั้น ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับก็สังเกตได้ว่าตัวนี้ครับ ว่าของด้านในเรานะครับเป็นแบบไหนเป็นแบบตะแกรงไหมหรือว่าเป็นแบบช่องแบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว เทคโนโลยีมันก็จะต่างกันนะครับดังนั้นก็ดูที่ตัวเทคโนโลยีเนาะ แต่ว่านะครับของเขามันก็แพงจริงนะฟิลิปนะครับ ถ้าใครไม่มีงบไม่มีตังก็สามารถซื้อของจีนได้นะครับเช่นในส่วนของผมซื้อยี่ห้อ haier มานะครับ ในส่วนที่2นี้ครับสำคัญมากเลยนะครับก็คือขนาดครับ ถ้าใครอยู่1คน2คนนะครับ ก็ประมาณ 2.5 ลิตรนะครับหรือว่า3 ลิตร ก็โอเคนะครับ เพราะว่าซื้ออันใหญ่นะครับซื้อใหญ่มานะครับ ใส่อุปกรณ์เล็กได้นะครับแต่ถ้าซื้ออันเล็กมาเนี่ยใส่ไก่ใส่ปลาเนี่ยมันแออัดมากเลยนะครับดังนั้นก็ต้องระวังส่วนนี้ดีนะครับ ในส่วนของที่ผมซื้อมานะครับเป็นของ haier รุ่นเก่านะครับ ขนาดเนี้ย 2.5 ลิตรนะครับ ถ้าใช้ใส่ก็ประมาณอกไก่2ชิ้นนะครับน่องไก่ก็ได้ประมาณ2น่องนี้ครับ ถ้าเป็นปลาเป็นอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องหั่นครึ่งตัวก่อนนะครับ หรือว่าในส่วนของตัว หมูกรอบอย่างเงี้ยครับ ถ้าเพื่อนๆถ้าใช้หมูกรอบเนี่ยมันก็ได้แค่ปริมาณมันน้อยนะครับดังนั้นก็ ถ้าผมแนะนำนะครับ ถ้าครอบครัวใหญ่ครับ ซื้อความจุเยอะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครอยู่คนเดียวนะครับ อยากให้ประหยัดไฟหน่อยก็ซื้อที่ความจุไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราทำกินไม่หลายมื้อนะครับ เสร็จแล้วครับวันนี้ก็มี เทคนิคมาแชร์ในการเลือกซื้ออย่างง่ายๆนะครับ ของตัวหม้อทอดลมร้อนกับการเลือกซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับ นี่ครับ ว่าควรจะซื้อยังไงนะครับ สุดท้ายนี้ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหมูหน่อยนะครับ เพื่อนๆมีเทคนิคอะไรดีนะครับ แชร์ลงได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ส่วนถ้าใครอยาก ได้เมนูนะครับ ที่ผมทำนะครับ ก็สามารถ กดในส่วนของตัวเมนูนะครับ ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย